ตอนที่ 92 เพราะข้าเป็นอาจารย์ของพวกเจ้า ยันต์ของอันหลินและสีเสี่ยวหลานก็เริ่มส่องแสงแล้วเช่นกัน แต่พวกเขาก็ทำได้แค่มองยันต์สื่อสารนิ่งๆ ทำอะไรไม่ได้เลยสักนิด ขณะที่ทั้งคู่กำลังมองหน้ากันจู่ๆร่างของพวกเขาก็มีแสงสีขาวผุดออกมา นี่มัน แววตาของอันหลินฉายความดีใจ เขานึกขึ้นได้ว่าตอนที่พวกเขาจะเข้ามายังแดนพิศวงก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน หมายความว่าแสงสีขาวสามารถพาพวกเขาออกจากแดนพิศวงได้ เป็นดั่งที่คาดร่างของพวกเขาเริ่มเลือนรางลง สุดท้ายก็หายไปจากแดนพิศวง อันหลินกับซีเสี่ยวหลานรู้สึกว่ามิติรอบข้างเปลี่ยนไป กลับมาถึงริมบ่อน้ำโบราณอีกครั้ง เมื่อกลับมาถึงที่นี่สีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไป เพราะบริเวณรอบๆบ่อน้ำโบราณในเวลานี้ กลายเป็นสมรภูมิรบไปแล้ว พลังฟ้าดินเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง เสียงปะทะกันของพลังเซียนดังไม่ขาดสาย กองทัพเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดกำลังรบกับนักพรตมนุษย์ เสียงโห่ร้องดังระงมทั่วสนามรบ ไกลออกไปมีแอ่งเลือดกระจายไปทั่วผิวดิน ชายผมทองนัยน์ตาสีแดงยืนอยู่กลางแอ่งเลือด ใช้ฝ่ามือตบกระแสไฟสีขาวให้แตกกระเจิง จากนั้นก็เรียกมังกรร้อยจั้งออกมา พุ่งไปโจมตีนักพรตที่มีกระแสไฟล้อมกายกลางอากาศด้วยอานุภาพอันน่าตะลึง นั่นมันปรมาจารย์จางแห่งสำนักหลงหู เมื่ออันหลินเห็นนักพรตชราบนนภาก็อุทานลั่นโดยพลัน เมื่อมองจากกลิ่นอายที่แผ่ออกมาแล้วชายผมทองบนพื้นคงจะเป็นผีดูดเลือดตนหนึ่ง บนนภาชายรูปหล่อมีปีกสีดำกำลังยืนเฝ้าปากหลุมดำสนิทอยู่ นักพรตซีหวินแห่งสำนักอู้ต่าง สื่อหลิงจือเจ้าสำนักคุนหลุนและนักพรตมู่โยวแห่งสำนักซ่างชิง นักพรตระดับแปลงจิตทั้งสามพร้อมใจกันโจมตี แต่ก็ไม่อาจกำราบเขาได้ เบื้องล่างนักพรตมนุษย์ร่วมร้อยชีวิตกลับสู้รบปรบมือกับกองทัพผีดูดเลือด กองกำลังของเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดยิ่งใหญ่ พวกเขาเหนือกว่านักพรตมนุษย์ทั้งด้านจำนวนคนและพลังต่อสู้ แต่ทว่าคมกระบี่ของนักพรตมนุษย์ล้วนอาบเลือดที่มีพิษร้ายแรงชนิดหนึ่ง หากกองกำลังผีดูดเลือดได้รับบาดเจ็บเพราะอาวุธเปื้อนเลือดพิษจะตายทันที แม้แต่เจ้าแห่งผีดูดเลือดก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงจุดจบเช่นนี้ได้ เป็นเพราะการช่วยเหลือของเลือดพิษดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ นักพรตมนุษย์ต่างหากที่เป็นฝ่ายได้เปรียบ อันหลินไม่คิดเลยว่าเลือดของเจ้าจะได้ผลขนาดนี้ ซีเสี่ยวหลานมองกองกำลังผีดูดเลือดที่น้ำลายฟูมปาก นอนแอ้งแม้งบนพื้นใบหน้ามีแต่ความตกใจ นางได้ยินอันหลินพูดก่อนหน้านี้ว่าเลือดของเขาสังหารผีดูดเลือดได้ ตอนแรกนางไม่ปักใจเชื่อ แต่ตอนนี้ ความจริงอันน่าตะลึงปรากฏอยู่ตรงหน้านางแล้ว จึงรู้สึกตกตะลึงไม่น้อยเลย ริมบ่อน้ำโบราณมีแสงสีขาวพุ่งผ่านไปอีกครั้ง เซียนหยวนเฉิงยืนอยู่ริมบ่อน้ำด้วยใบหน้างุนงง คิดในใจว่าทำไมยังไม่ถึงแดนเป็นหนึ่งก็ถูกส่งออกมาแล้ว เซียนพสุธาเย่อิงกับเซียนพสุธามิ่งหยวนก็ปรากฏตัวข้างบ่อน้ำเช่นกัน พวกเขาล้วนบาดเจ็บสาหัส แลดูหมดสภาพ รีบหนีเร็ว กลับไปส่งข่าวให้สรวงสวรรค์ที่อารามเมฆขาว บอกว่าอันเย่มาแล้วก็พอ จู่ๆกระแสจิตของเซียนพสุธาเย่อิงก็ดังขึ้นในหัวของอันหลิน ซีเสี่ยวหลานและเซียนหยวนเฉิง ราวกับสายฟ้าคำรามทำให้พวกเขาสะดุ้งโหยง เซียนหยวนเฉิงตอบสนองฉับไว ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขี่กระบี่เหาะไปทางอันหลินทันที จู่ๆก็มีรอยแยกปรากฏขึ้นกลางอากาศ จากนั้นหญิงที่มีปีกสีดำคนหนึ่งก็เดินออกมาจากรอยแยก ปรากฏตัวกลางเวหา ในมือของนางมีกระบี่สีดำสนิทแลดูยากแท้หยั่งถึง ด้านหลังมีเจ้าแห่งผีดูดเลือดผมทองนัยน์ตาสีแดงตนหนึ่งกำลังก้มลงศีรษะลง ยืนอยู่อย่างนอบน้อม หญิงคนนี้มีสถานะสูงส่งอย่างยิ่ง นางคือนายหญิงอันเย่ผู้มีพลังยุทธ์ระดับหวนสู่ความว่างเปล่า 1 ใน 10ของราชาของเผ่าพันธุ์ปีกทมิฬผู้เป็นพันธมิตรกับเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือด จิตวิญญาณแห่งกระบี่ถูกเปลี่ยนแล้ว หลุดพ้นจากการพันธนาการของค่ายกลไตรโลกแล้วโดยสิ้นเชิง จักรพรรดิปีศาจ ในฐานะที่เจ้าเป็นจิตวิญญาณแห่งกระบี่ใหม่ ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังแน่นอน ตอนนี้ข้าจะให้เจ้าได้ดื่มเลือดของนักพรตให้หนำใจ อันเย่เบนสายตาไปยังเซียนหยวนเฉิงที่กำลังขี่กระบี่เหินเวหา กระตุกมุมปากเล็กน้อย นักพรตที่มีกลิ่นอายของแดนพิศวง คิดว่าคงจะมาจากสวนสวรรค์กระมัง สังหารทิ้งจะดีกว่า ไม่คิดว่าอันเย่จะสัมผัสได้ว่า กลิ่นอายของเซียนหยวนเฉิงแตกต่างจากนักพรตคนอื่น อันหลิน ซีเซียวหลาน รีบขึ้นมาเร็วเข้า เซียนหยวนเฉิงขี่กระบี่มาหยุดอยู่ข้างๆอันหลินและตะโกนลั่น เราไม่รู้ตัวว่ามีหมอกสีดำอันตรายถึงชีวิตกำลังไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ระวัง อันหลินแผดเสียงดังลั่น จากนั้นพุ่งตัวเข้าไปผลักเซียนหยวนเฉิงออก ขณะเดียวกันก็ยกอิฐสีดำขึ้นมาขวางไว้ข้างหน้า ตูม เมื่อหมอกสีดำชนก้อนอิฐก็ระเบิดทันใด พลังทำลายล้างอันน่ากลัวโจมตีก้อนอิฐ แต่กลับทำลายมันไม่ได้ แม้กระทั่งว่าไม่ทิ้งร่องรอยขีดข่วนไว้เลยแม้แต่นิด แม้ก้อนอิฐสีดำจะสกัดการโจมตีอันรุนแรงไว้ได้ แต่อันหลินก็ถูกพลังมหาศาลสะเทือนจนอวัยวะภายในได้รับแรงกระแทก ทำให้กระอักเลือดออกมา ก้อนอิฐสีดำในมือเขาคืออิฐโลหะผสมที่ได้จากการจับฉลากนั่นเอง ทนทานที่หนึ่งของโลก สมคำร่ำลือจริงๆ อันเย่เห็นว่าหมอกสีดำกลุ่มนั้นถูกนักพรตกายแห่งมรรคขั้น10คนหนึ่งขัดขวาง ก็ชะงักไปเล็กน้อย น่าสนใจดีจริง แต่ท่านี้ ข้าดูซิว่าเจ้าจะขวางอย่างไร นางยิ้มบางๆ กระบี่พิชิตมารลอยคว้างกลางอากาศ ปลายกระบี่เล็งไปที่อันหลินและดีดนิ้วเช่นเดิม เมื่อศาสตราวุธอยู่ในมือยอดฝีมือระดับหวนสู่ความว่างเปล่า จะมีอานุภาพปานใด มันเป็นอานุภาพที่เพียงแค่ดีดนิ้วก็สามารถสังหารนักพรตระดับแปลงจิตได้ กระบี่พิชิตมารวาดวงโคจรอันน่าสะพรึง ลำแสงสีดำเจิดจ้ากลายเป็นโทนสีหนึ่งเดียวณที่นี่ มิติก็เปลี่ยนเป็นโกลาหลภายใต้กระบี่เล่มนี้ ร่างของเซียนหยวนเฉิงและสีเสี่ยวหลานราวกับถูกตรึง ทำได้แค่มองทุกอย่างเกิดขึ้น อันหลินจ้องกระบี่พิชิตมารที่พุ่งมาทางเขา กลิ่นอายแห่งความตายปกคลุมทั่วร่าง สมองขาวโพลน มันเป็นพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ พลังที่ชวนให้รู้สึกสิ้นหวัง แต่ขณะนั้นเองพลันมีร่างโผล่มายืนขวางอยู่ตรงหน้า นางกางแขนออก ผมยาวเป็นลอนคลื่นโบกปลิว ร่างที่แลดูหนักแน่น แต่ก็บอบบางเข้ามาแทนที่กลิ่นอายความตายดำทมิฬนั่น กลายเป็นทัศนียภาพหนึ่งเดียวที่อันหลินเห็น ตำราขนาดมหึมาลอยอยู่ตรงหน้าหญิงคนนั้น ระเบิดลำแสงสีทองสว่างไสว อักขระสีทองนับไม่ถ้วนกระจายออกไปทั่วทุกสารทิศ ก่อตัวเป็นขอบเขตเตรียมรับมือกับคมกระบี่ของกระบี่พิชิตมาร คมกระบี่สีดำของกระบี่พิชิตมารมุ่งเข้ามาในขอบเขตอักขระ เมื่อทิ่มแทงตำราโบราณแล้วก็หยุดชะงัก แต่ต่อมากระบี่พิชิตมารก็สาดแสงสีดำเจิดจ้ายิ่งกว่าเดิม แทงทะลุตำราโบราณทันที สุดท้ายกระบี่ดำสนิทก็เคลื่อนตัวมา ทะลวงร่างที่ยืนขวางอันหลิน ร่างของหญิงคนนั้นถูกแทงจนทะลุ แต่สองมือกลับจับปลายกระบี่อันคมกริบไว้แน่น อักขระสีทองห้อมล้อมคมกระบี่ ทำให้มิติที่ถูกหยุดนิ่งกลับคืนสู่สภาวะปกติชั่วขณะ รีบหนีเร็วเข้า เลือดไหลออกจากมุมปากของหญิงคนนั้น นางพูดเสียงแผ่วเบา อาจารย์ ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย อันหลินมองร่างที่ขวางอยู่ข้างหน้าเขาอย่างเด็ดเดี่ยว ในตาแดงก่ำ ทั้งๆที่เขาเป็นแค่นักพรตกายแห่งมรรคขั้น10กระจอกกระจอกคนหนึ่งเท่านั้น ทำไมนางที่มีพลังแปลงจิตขั้นปลายต้องสละชีวิตเพื่อช่วยพวกเขาด้วย มันไม่คุ้มค่าเลยสักนิด ใบหน้างดงามของเซียนพสุธาเย่อิงซีดเผือด แต่ยังคงส่งยิ้มให้อันหลิน เจ้าเรียกข้าว่าอาจารย์แท้ๆ ยังจะถามอีกหรือว่าทำไม เหตุผลก็เห็นอยู่ทนโท่แล้ว ข้าเป็นอาจารย์ของพวกเจ้านี่นะ ตอนที่ 93 เจ้ายินยอมสละชีวิตไหม เมื่อได้ยินคำตอบของเซียนพสุธาเย่อิง อันหลินก็สั่นสะท้าน มองร่างตรงหน้านี้อย่างไม่มีสติ กระบี่พิชิตมารระเบิดพลังท่วมท้นท้องฟ้าออกมาอีกครั้ง กระบี่เริ่มสั่นระริก พยายามจะสลัดให้หลุดออกมาจากมือของเซียนพสุธาเย่อิง เซียนพสุธาเย่อิงครวญครางด้วยความเจ็บปวด เพราะบาดแผลถูกบดขยี้ทำให้ร่างของนางสั่นเทาไม่หยุด แต่ว่ามือคู่นั้นของนางออกแรงจับคมกระบี่แน่นกว่าเดิม เลือดไหลออกจากมืออักขระสีทองกระจายรอบๆมือของนางกำราบกระบี่สีดำเล่มนั้น เจ้าอยู่นิ่งทำไม รีบหนีไปสิ เซียนพสุธาเย่อิงตะโกนลั่นอีกครั้ง เซียนพสุธามิ่งหยวนที่อยู่ไกลออกไปถือกระบี่พุ่งใส่ราชินีอ้านเย่แห่งเผ่าพันธุ์ปีกทมิฬพยายามถ่วงเวลาหาโอกาสหลบหนีให้พวกอันหลิน แต่กลับถูกผีดูดเลือดสองตนต้านหลังอันเย่ขวางไว้ เซียนหยวนเฉิงขี่กระบี่มาหาอันหลินอีกครั้ง ตะโกนเสียงดังว่า อันหลินรีบขึ้นมา เราต้องหนี แต่ทว่าอันหลินกลับส่ายหน้า พวกเราหนีไม่พ้นหรอก เจ้าคิดว่าอัตราการหนีรอดจากเงื้อมมือระดับหวนสู่ความว่างเปล่า มีโอกาสสำเร็จเท่าใด ข้าไม่สนว่ามีโอกาสมากหรือน้อย เจ้าจะทรยศต่อความพยายามของอาจารย์เย่อิงเหรอ เมื่อเซียนหยวนเฉิงเห็นท่าทีของอันหลิน เขาที่สุภาพอ่อนโยนมาตลอดก็ตวาดด้วยความโกรธเกรี้ยวครั้งแรก อันหลินส่ายหน้าอีกครั้ง ไม่ใช่แบบนั้น หากว่าเราจะเลือกหลบหนี เป็นไปได้สูงว่าอาจจะตายกันที่นี่หมด แต่ข้ามีทางเลือกที่สอง เมื่อเซียนหยวนเฉิงได้ยินประโยคนี้ของอันหลิน ก็มองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ ไม่นานก็แสดงปฏิกิริยาราวกับนึกอะไรขึ้นมาได้ สีหน้าเปลี่ยนไป หรือว่าเจ้าจะใช้วิธีนั้น ใช่แล้ว หากว่าเป็นวิธีนั้นไม่แน่ทุกคนอาจมีโอกาสรอดก็เป็นได้ อาจารย์เย่อิงยังสละชีวิตเพื่อพวกเราได้ แล้วยายข้าจะสละชีวิตตัวเองไม่ได้บ้างเล่า ไม่รู้เพราะเหตุใดหลังอันหลินพูดคำนี้ออกไป ก็รู้สึกตัวเบาสบายไร้ซึ่งแรงกดดันอีกต่อไป ไม่มีโลงเย็นพันธนาการจิตของเขา ไม่มียาสรรสร้างชีวิตขั้นสองของช้างเอ๋อ ครั้งนี้เขาอาจจะตายจริงๆก็ได้ เมื่ออันหลินมองสีเสี่ยวหลานกับเซียนหยวนเฉิงอย่างอ้อยอิ่ง จากนั้นก็หันมองเซียนพสุธามิ่งหยวนที่กำลังสู้กับผีดูดเลือดสองตนอยู่ไกลๆ สุดท้ายสายตาของเขาก็หยุดอยู่ที่ร่างที่จวนจะล้มลงไปแล้ว อันหลินสูดลมหายใจเข้าลึก เดินไปยืนตรงหน้าเซียนพสุธาเย่อิง อันหลิน เจ้าเป็นบ้าอะไร เซียนพสุธาเย่อิงกัดฟันแน่นเมื่อเห็นว่าอันหลินไม่หนี กลับมายืนตรงหน้านางแทน ก็โกรธจนควันออกหู ร่างกายที่ต้านทานไม่ไหวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเริ่มอ่อนเอน แม้แต่ราชินีอั้นเย่กลางอากาศก็ชะงัก เห็นได้ ว่าคาดไม่ถึงว่านักพรตกายแห่งมรรคขั้น10คนนี้จะทำเช่นนี้ อาจารย์เย่อิง ขอบคุณท่านมาก อันหลินคิดว่าบางทีนี่เป็นโอกาส อาจจะเป็นประโยคสุดท้ายในชีวิตเขาแล้ว พูดจบเขาก็จ้องไปที่หญิงชุดดำซึ่งยืนตระหง่านกลางอากาศ ชูนิ้วขึ้นแล้วชี้ ดัชนีวิถีสวรรค์ ชั่ววินาทีนั้นสีหน้าของอันเย่เปลี่ยนไป ราวกับนางได้เห็นกระบวนท่าที่น่ากลัวอย่างยิ่งบางอย่าง ร่างกายถอยหลังกรูด และสร้างกำแพงลูกแก้วทมิฬนับร้อยชั้นในพริบตา เข็มทิศสีทองก็ปรากฏขึ้นบนมือของนางในหนึ่งอึดใจ 3 วินาทีต่อมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับนิ้วของอันหลิน หน้าผากของอันเย่ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ มองนิ้วของนักพรตคนนั้นอย่างหวาดระแวง คิดในใจว่าไยไม่ปล่อยพลังอะไรออกมาเลย เหงื่อกาฬผุดเต็มหน้าผากของอันหลินเช่นกัน ทั้งๆที่เขาใช้ดัชนีวิถีสวรรค์เช่นครั้งก่อนแท้ๆ แต่ทำไมไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย 1 นาทีต่อมา มือของอันหลินยังอยู่ในท่าเดิม ร่วมปวดเมื่อยบ่าไหล่แล้ว แต่เขาก็ไม่กล้าทำท่าอื่น อันเย่เองก็ใช้คาถาคุ้มกัน ผลาญพลังของนางไปไม่น้อย แต่นางกลับไม่กล้าวางใจเลยแม้แต่นิด นางมีลางสังหรณ์ต่อความตายที่แม่นยำยิ่งนัก เมื่อครู่นี้นางรู้สึกถึงพลังอันน่ากลัวอย่างมหันต์ จริงๆ มันเป็นพลังที่นำนางไปสู่ความตายได้ แม้ว่าตอนนี้อานุภาพเหล่านั้นจะหายไปแล้วก็ตาม แต่อันเย่รู้ดีว่านักพรตคนนั้นต้องกำลังรอให้นางประมาท จากนั้นค่อยลงมือเป็นแน่ เซียนพสุธาเย่อิงกระอักเลือดออกมา สุดท้ายร่างกายก็ต้านทานไม่ไหว ทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้น <gasps> อาจารย์ อาจารย์ อันหลินหันมองเซียนพสุธาเย่อิง รู้ว่านางไม่ไหวแล้วก็กระวนกระวายขึ้นมาทันที ช่วงวินาทีที่อันหลินเหลียวมอง ฝ่ามือขาวสะอาด ของอันเย่ก็ลองหยั่งเชิงด้วยการโบกมือไกลๆ ฝ่ามือทะลุมิติส่งผลต่อร่างกายของเขาในพริบตา อันหลินรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่ไม่อาจอธิบายได้ ราวกับจะถูกฝ่ามือนี้ฉีกทิ้งจนสิ้นซาก ร่างของเขาถูกตบจนกระเด็นออกไปหลายร้อยเมตร สุดท้ายชนเข้ากับภูเขาสูงจนเกิดเป็นหลุมและเริ่มแตกร้าว หากไม่ใช่เพราะอันหลินมีพลังบงกชพสุธากายเนื้อแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ฝ่ามือเมื่อครู่นี้คงพรากชีวิตเขาไปแล้ว แม้เขาจะไม่ตาย แต่สภาพร่างกายในตอนนี้ก็ไม่ได้ดูดีไปกว่ากันมากนัก เศษเนื้อเยื่ออวัยวะที่ปะปนกับเลือดพุ่งออกจากปากอันหลิน เนื้อตัวสั่นระริกอย่างควบคุมไม่อยู่แม้แต่นิ้วก็กระดิกไม่ได้ จะตายแล้วเหรอ อันหลินแค่นยิ้มมองพวกเซียนหยวนเฉิงด้วยความเจ็บใจ หากเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับว่าช่วยใครไม่ได้เลยสิ ทำไมตอนที่ตัดสินใจว่าสละชีวิตตัวเองกลับเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เมื่ออันเย่เห็นว่าอันหลินบาดเจ็บเพราะฝ่ามือนั่นก็แปลกใจไม่น้อย นางคิดมาตลอดว่านักพรตไม่สะดุดตาคนนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่อำพรางพลังซะอีก แต่ดูจากตอนนี้แล้วเหมือนว่านางจะคิดมากไป นักพรตคนนี้นอกจากเนื้อแข็งแกร่งแล้วนั้นก็ไม่มีพิเศษอะไรพิเศษเลย อย่างมากก็มีอีกประการคือเขามีทักษะที่ค่อนข้างน่าตะลึง แม้จะคิดเช่นนี้อันเย่ก็ยังไม่กล้าประมาทอันหลินอยู่ดี ครั้งนี้นางจะไม่ยั้งมือแล้ว รัตติกาลนิจนิรันดร์ เสียงเย็นเยือกของอันเย่ดังออกมาจากริมฝีปากอันงดงาม ทันใดนั้นท้องฟ้าก็แปรเปลี่ยนเป็นดำทะมึน บดบังแสงดาวที่สุกสกาวเต็มนภา แม้แต่รัศมีจันทราก็ถูกกีดขวาง เมื่อนักพรตเบื้องล่างเห็นฉากที่สีหน้ามืดสลัว ต่างก็เบิกตากว้าง หลังนักพรตระดับแปลงจิตสังเกตเห็นหญิงชุดดำที่ยืนจังก้ากลางอากาศก็เบิกตากว้างเช่นกัน ความเย็นเยือกแผ่ปกคลุมจิตใจ กระบี่ อานเย่ควบคุมมิติ เพียงพริบตาเดียวสายลมดำทมิฬก็พัดกรรโชก ก่อตัวเป็นกระบี่สีดำยาวหลายร้อยจั้ง กระบี่ทอดยาวผ่านท้องฟ้า กระจายคลื่นอันน่ากลัว ทำให้นักพรตมนุษย์และนักรบผีดูดเลือดบนผิวดินทรุดตัวลงคุกเข่ากันระนาว ราวกับยอมศิโรราบแด่องค์จักรพรรดิ อันหลินมองเพียงกระบี่ยิ่งใหญ่จนน่ากลัวนั่นแล้วแสยะยิ้ม ต่อกรกับนักพรตกายแห่งมรรคขั้น10เพียงคนเดียว ถึงกับต้องใช้วิธีนี้เลยเหรอ เหมือนฆ่ามดตัวเดียว แต่จะใช้ระเบิดนิวเคลียร์ให้ได้มันสิ้นเปลืองไม่ใช่หรือไง แต่ทว่าตอนนี้อันหลินหมดแรงตอบโต้ นิ่งไม่ไหว สิ่งเดียวที่ทำได้คือสบถในใจเท่านั้น ติ้ง ตรวจสอบพบว่าโฮสต์กำลังเผชิญหน้ากับภัยคุกคามมหันต์ ยินดีจะแลกด้วยพลังชีวิต1 ใน 5 ส่วนหรือไม่ ท่านจะได้รับพลังเหนือจินตนาการ อันหลินตกใจแลกด้วยพลังชีวิต1/5งั้นเหรอ มีพลังอันเหนือจินตนาการงั้นเหรอ อย่ามาตลกหน่อยเลย ขอแค่ช่วยพวกเซียนหยวนเฉิงได้ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ยอม ฉันตกลง เมื่อสิ้นเสียงกระบี่ดำทมิฬยาวหลายร้อยจั้งก็ฟันลงมาพร้อมกับอานุภาพทำลายล้าง ภูเขาหิมะถูกความมืดเข้าครอบงำในพริบตา แตกร้าว สุดท้ายก็ว่างเปล่า ตอนที่ 94 พลังอันแข็งแกร่งยิ่ง ลำแสงอันมืดแผ่กระจายไปทั่วนภา เขมือบภูเขาหิมะขนาดมหึมา ปกคลุมอันหลินไว้ ทว่าพลังเหล่านี้กลับทำอะไรเขาไม่ได้เลยสักนิด ราสีดำปรากฏกลางหน้าผากของเขาราวกับเป็นกระบี่คมกริบ เพียงอันหลินกระทืบเท้าร่างก็กระเจิงออกไปไกลนับพันเมตร มาอยู่ตรงหน้าเซียนพสุธาเย่อิง อันหลิน ในตาของสีเสี่ยวหลานแดงก่ำยามเห็นอันหลินยังไม่ตาย ก็เผลอร้องเสียงหลงออกมาโถมตัวเข้าไปกอดเขาไว้แนบแน่น อันหลินสัมผัสได้ว่าร่างเล็กอันบอบบางภายในอ้อมอกบัดนี้กำลังสั่นเทิ้มเล็กน้อยประหนึ่งกำลังสะอื้นไห้ เขาลูบหลังของสีเสี่ยวหลานพูดเสียงอ่อนโยนว่า ขอโทษที่ทำให้พวกเจ้าเป็นห่วง พูดจบเขาก็ดันสีเสี่ยวหลานออกเบาๆ รอข้าเดี๋ยว ข้าขอไปจัดการเรื่องอื่นก่อน เซียนหยวนเฉิงพอเห็นอันหลินปลอดภัยกลับมาก็โล่งใจเช่นกัน อาจารย์ อันหลินคุกเข่าลงข้างๆเซียนพสุธาเย่อิง เอ่ยเสียงเรียกเบาๆ เซียนพสุธาก้มศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากสั่นระริก แต่กลับไม่มีแรงจะเอื้อนเอ่ยวาจาเลยสักคำ หญิงที่รูปโฉมเคยงามแชมป์บัดนี้ไร้สภาพสิ้นดี ไม่ใช่แค่ผิวหนังที่เหี่ยวย่นเส้นผมขาวโพลน แม้แต่ลมหายใจก็รวยรินเป็นอย่างยิ่ง กระบี่พิชิตมารแผ่ลำแสงสีดำพิลึกออกมาปานชีพจรเต้น เห็นได้ชัดว่ามันกำลังดูดพลังปราณของเซียนพสุธาเย่อิงอย่างต่อเนื่อง อันหลินกำด้ามกระบี่พิชิตมารไว้แน่น ใบหน้าขึงขังโดยพลัน คายสิ่งที่แกดูดเข้าไปออกมาให้หมด ตูม กระบี่พิชิตมารระเบิดพลังอันน่ากลัว แผ่ไปยังมือของอันหลิน คล้ายว่าจะทำลายเขาให้สิ้นซาก อันหลินจับด้ามกระบี่ด้วยมือข้างเดียว อานุภาพเหนือบรรยายบางอย่างทลายพลังของกระบี่พิชิตมารในพริบตา แม้แต่จิตวิญญาณของกระบี่จักรพรรดิปีศาจก็ถูกพลังทำลายล้าง ลบล้างไปในเสี้ยววินาที กระบี่เริ่มสั่นพลังปราณที่ดูดมาก็เริ่มไหลย้อนไปทางเซียนพสุธาเย่อิง ไม่นานใบหน้าของนางก็เริ่มมีสีเลือด ผิวหนังก็กลายเป็นเนียนละเอียดเกลี้ยงเกลา อันหลิน ทำไมเจ้าถึง เซียนพสุธาเย่อิงรู้สึกได้ว่าร่างกายกลับมากระปรี้กระเปร่าอีกครั้ง นางอดเบิกตากว้างมองชายตรงหน้าด้วยความตกใจไม่ได้ อันหลินฉีกยิ้มอบอุ่น อาจารย์ ทนหน่อยนะ พูดจบเขาก็ออกแรงดึงชักกระบี่พิชิตมารออกจากร่างของเซียนพสุธาเย่อิง อืม เย่อิงกัดปากไว้แน่น ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเล่นเข้ามาก็อดครวญครางออกมาไม่ได้ แค่เพียงชั่วไม่กี่อึดใจ บาดแผลของนางไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เซียนพสุธาเย่อิงมองฝ่ามือที่ดันหน้าอกนางอึ้งๆ มีแสงสีขาวผุดออกมาจากฝ่ามือ นี่เป็นพลังสมานขั้นพื้นฐานที่สุด แต่เมื่อผ่านมืออันหลินกลับทำให้บาดแผลที่มีพลังหวนสู่ความว่างเปล่าหลงเหลืออยู่หายเป็นปลิดทิ้ง ขณะนั้นเอง พลังงานน่าสะพรึงกลัวก็ลอยลงมาจากฟ้า ในที่สุดอันเย่ก็เปิดฉากโจมตีครั้งที่สองแล้ว นางยืนยันแล้วว่านักพรตน้อยคนนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่อำพรางพลัง ฉะนั้นในการโจมตีครั้งนี้นางจึงใช้ อนัตการดั้งเดิม พลังวิเศษที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุด ม่านรัตติกาลดำทะมึนแผ่ไปทางอันหลิน ราวกับความมืดมิดเข้าครอบงำ จะทำลายทุกสรรพสิ่งในปฐพีให้ราบคาบ เมื่อนักพรตมนุษย์ทั้งหลายเห็นว่าฟ้าจะถล่มลงมาแล้ว ก็ตกตะลึงพรึงเพริดหลบหนีกันจ้าละหวั่น แม้แต่นักรบเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดก็หนีออกจากสมรภูมิรบอย่างไม่คิดชีวิต ชัดเจนว่าการโจมตีนี้เป็นอาวุธทำลายล้าง เป็นการสังหารสิ่งมีชีวิตบนพื้นดินโดยไม่เลือกเป้าหมาย เลิกพล่ามได้แล้ว รีบหนีเถอะ เมื่อเทียบกับคำตำหนิกล่าวโทษ เมื่อเทียบกับคำตำหนิกล่าวโทษของเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดแล้ว นักพรตมนุษย์กลับตกใจหน้าถอดสี คุณพระผู้หญิงปีกสีดำนั่นเป็นตัวอะไรกันแน่ ถึงได้มีเวทมนต์ที่น่ากลัวขนาดนี้ พวกเราแค่มาหยุดแผนการของจักรพรรดิปีศาจ ทำไมถึงได้เจอศัตรูที่น่ากลัวปานนี้ล่ะ เสร็จกันพวกสหายอันหลินเป็นศูนย์กลางของเวทมนต์ เลิกพูดถึงสหายอันหลินได้แล้ว ต่อไปต่อให้เป็นพวกเราก็หนีเวทมนต์ที่ชวนให้รู้สึกสิ้นหวังนี่ไม่ได้หรอก นักพรตซี่หวินแห่งเขาอู่ต่างส่ายหน้าอย่างหมดหวัง ม่านรัตติกาลดำทมิฬอันกว้างใหญ่สุดลูกตาลูกนี้ทำให้ผู้คนหมดหนทางหลบหนีโดยสิ้นเชิง ม่านรัตติกาลกำลังลอยต่ำลงมา ปกคลุมยอดเขาสูงตระหง่านละแวกภูเขาหิมะแล้ว แม้แต่เซียนพระสุธามิ่งหยวนก็หยุดต่อสู้กับเจ้าแห่งผีดูดเลือด จดจ้องการโจมตีที่สั่นสะเทือนฟ้าดิน ในดวงตาฉายความเจ็บแค้น อันหลิน ระวังข้างหลัง แม้แต่เซียนพสุธาเย่อิงจะรู้ว่าตอนนี้อันหลินไม่เหมือนที่เคย แต่เมื่อเห็นเวทมนต์ที่ม้วนตัวไปทั่วฟ้าดินก็ทำให้นางอดเอ่ยปากเตือนไม่ได้เช่นกัน อืม ไม่ต้องห่วง อันหลินพยักหน้ายกมือขึ้นตบไปทางด้านหลังโดยที่ไม่เหลียวหลังมองเลยด้วยซ้ำ ครืน พื้นฟ้าถูกตบจนแตกกระจาย ไม่สิ พูดให้ถูกก็คืออนาถการดั้งเดิมที่เป็นพลังของอันเย่ต่างหาก การโจมตีอันสะเทือนฟ้าดินถูกฝ่ามือของอันหลินตบจนสลายตัวแล้ว ไม่มีพลังที่น่าตะลึงไม่มีกระบวนท่าที่โดดเด่น ราวกับแค่ยกมือขึ้นปัดป่ายลวกๆก็ทำให้ม่านรัตติกาลอันมืดมนมลายหายไป มวลพลังมหาศาลกลางอากาศอันตรธานหายไปในพริบตา ดวงดาราและจันทรากลางท้องนภากลับมาเฉิดฉายเด่นชัดอีกครั้ง นักพรตและเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดทั้งหลายแหงนหน้ามองฉากตรงหน้านี้อึ้งๆ ต่างก็ตกอยู่ในภวังค์อย่างถอนตัวไม่ขึ้น เซียนพสุธาเย่อิง ป้อง ปากอุทาน จ้องอันหลินด้วยความตะลึง เรียบร้อย อันหลินพยักหน้าแสงสีขาวในมือเลือนหาย อาจารย์ อาการของท่านดีขึ้นแล้ว ต่อไปข้าจะแก้แค้นให้ท่านเอง เซียนพสุธาเย่อิงได้ฟังก็พยักหน้าอย่างเหม่อลอย อันหลินยิ้มบางๆ จากนั้นก็เบนสายตาบนท้องฟ้าอีกครั้ง ใบหน้าขาวซีดของอันเย่มีแต่ความประหลาดใจไม่นิ่งเฉยเช่นก่อนหน้านี้ อนันตกาลดั้งเดิม เป็นหนึ่งในพลังที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดของนาง กลับถูกทลายในหนึ่งฝ่ามือนางจะนิ่งเฉยได้อย่างไร เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าเป็นใครงั้นเหรอ อันหลินมองหญิงชุดดำบนเวหาพูดเสียงเย็นว่า ข้าคืออันหลิน ลูกศิษย์อาจารย์เย่อิงไงเล่า พูดจบเขาก็ก้าวออกไปหนึ่งก้าว มาอยู่ตรงหน้าอันเย่อย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียง อันเย่เบิกตากว้างตั้งตัวไม่ทันเลยสักนิด กระบี่พิชิตมารที่ดำสนิทปักลงกลางอกของนาง พลังที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ยวดผนึกพละกำลังทั้งหมดของนางไว้ ดวงตาดำขลับของอันเย่จ้องชายหนุ่มที่นิ่งสงบคนนี้ไม่วางตา ภายในใจกระวนกระวาย นางถึงขั้นมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าอันหลินมาอยู่ตรงหน้านางได้อย่างไร หายตัวข้ามมิติเหรอ ไม่สิการหายตัวข้ามมิติจะทำให้เกิดคลื่นมิติ แต่ชายคนนี้กลับมาประชิดตัวภายในก้าวเดียว มองข้ามระยะทาง มองข้ามมิติราวกับทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทุกสิ่งที่เจ้าทำกับอาจารย์ข้า ตอนนี้ข้าจะทำให้เจ้าทรมานนับร้อยนับพันเท่า อันหลินมองหญิงคนนี้อย่างเย็นเยือก กระบี่พิชิตมารสาดแสงสีดำเจิดจ้า เริ่มดูดพลังปราณของ อันเย่อย่างบ้าคลั่ง อ้า ร่างอรชรของอันเย่เริ่มสั่นเทา พละกำลัง พลังยุทธ พลังชีวิตของนางเริ่มเหือดหายไปอย่างรวดเร็ว วิญญาณก็ถูกทำลายทีละนิด อันหลินเพิ่มความทรมานอย่างเต็มขีดจำกัด ความเจ็บปวดอย่างมหันต์ที่เกินคำบรรยายลุกลามไปทั่วตัว ทำให้นางส่งเสียงร้องปานจะขาดใจ นายหญิงอันเย่ เมื่อชายหนุ่มรูปงามที่เฝ้าอุโมงค์ดำทะมึนเห็นฉากนี้เข้า ความโกรธก็พุ่งทะยาน เขากางปีกสีดำขนาดใหญ่ ในมือถือหอกสีเงินบินไปหาอันหลิน หยุดนะ ชายคนนั้นชูหอกขึ้นแล้วขว้างออกไปพร้อมกับลำแสงนับหมื่นเส้น ส่องสะท้อนท้องฟ้าจนขาวบริสุทธิ์ หุบปาก อันหลินยกมือซ้ายขึ้นแล้วดีดชายคนนั้นผ่านอากาศ แกรก ลำแสงหอกร่างของชายคนนั้นแหลกสลายไปในอากาศเพียงชั่วพริบตา ไม่เหลือร่องรอยเลยแม้แต่นิด นักพรตซีหวิน นักพรตมู่โหยว กับสือหลิงจือต่างก็มองฉากตรงหน้าด้วยความอึ้ง ชายคนนั้นเป็นถึงผู้แข็งแกร่งของชาวปีกทมิฬที่สามารถต้านทานการโจมตีของพวกเขาสามคนได้เพียงลำพังเชียวนะ แต่ถูกอันหลินสังหารภายในนิ้วเดียวงั้นเหรอ นักรบเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดที่เหลือตกใจกลัวอันหลินจนขวัญหนีดีฝ่อ พากันหลบหนีเอาตัวรอดสุดชีวิต อันหลินวาดมือคว้าอากาศด้วยมือเดียว ใช้ผืนฟ้าเป็นตาข่าย ผืนดินเป็นทุ่งสังหาร ครืน แผ่นดินสั่นไหวโดยพลัน มีพลังพันธนาการลอยลงมาจากท้องนภา ผนึกนักรบผีดูดเลือดทั้งหลาย จากนั้นพลังที่สามารถทำลายล้างทุกสรรพสิ่งก็ผุดขึ้นจากผืนดิน บดขยี้ร่างของนักรบผีดูดเลือดบนพื้นอย่างไม่ปรานี แม้จะเป็นเจ้าแห่งผีดูดเลือดที่มีพลังแก่กล้ายิ่ง ก็ถูกพลังแห่งปฐพีทำลายล้างจนสิ้นซาก กองทัพผีดูดเลือดดับสูญด้วยหนึ่งฝ่ามือ